สวัสดีครับ นี่เป็นที่จอดรถจักรยานนะครับ ใกล้ๆกับสถานีรถไฟมีจักรยานจอด อยู่เยอะแยะไปหมดเลย ใกล้กับ ป้ายรถเมล์ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรา มาดูกันนะครับ ตรงนี้ ที่จอดจักรยานแล้วก็เผื่อจักรยานเสียจักรยานอะไรอย่างนี้นะครับ มีที่ให้ซ่อมนะครับ สามารถพาดจักรยานได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์ให้ใช้ได้ ไขควงต่างๆนะครับ เลือกใช้ได้เลยใช้ได้ฟรีนะครับ ส่วนถ้า ข้างๆนะครับ จะเป็นที่ สูบลมจักรยานนะครับ มีบริการให้ใช้ฟรีตลอด